สวัสดีค่ะ วันนี้มา สอนวิธีการตีวิปครีมนะคะทำยังไงให้อร่อยแล้วก็ลูกค้าติดใจนะคะจะมาบอกวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์นะคะ นี่นะคะ อันดับแรกในอันนี้นะคะนี่นะคะ อันนี้คือวิปครีมนะคะ ใช้ของยี่ห้อนี้ค่ะวิปอีโควิปค่ะ ใส่อ่างแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะอ่างสแตนเลสมันจะได้ความเย็นนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์อันนี้นะคะ ที่ตีค่ะ ใช้ของยี่ห้อนี้ค่ะ ทน2 ปีแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ แล้วก็จะตีแล้วก็ปรุงรสนะคะ ตีประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็ปรุงรสวันนี้จะทำรสชาไทยนะคะ เดี๋ยวมาทำให้ดูนะคะ นี่คือการตีวิปครีมนะคะ เดี๋ยวพอ ปรุงส่วนผสมเราจะมาบอกสูตรอีกทีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หลังจากตีไป 10 นาทีนะคะ ก็จะเติมส่วนผสมทำให้รสชาติอร่อยนะคะ เติมผงชาไทยของอาเคดี้นะคะ แบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เติมผงชาไทยเข้าไป 3 ช้อนตวงนะคะ แล้วก็ผงนมสดอีก 2 ช้อนตวงนะคะ แล้วก็นมข้นหวาน 30 ml แล้วก็ ไซรัปคาราเมลอีก 20 ml นะคะ แล้วก็จะได้เป็นวิปครีมรสชาไทยแสนอร่อยที่ลูกค้าติดใจค่ะ ขอบคุณค่ะ